สวัสดี เอฟ ซี ฮักแพงกันมาสุขุสุคนเด้อบ่ว่าพังไทยพังลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องอ้อมบ้านนาอีกแล้วพบกับน้องอ้อมในมื้อนี้กำลังจะน้องอ้อมมาแต่เที่ยวเฮือนฮีนเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยมื้อนี้ก็มาแต่เที่ยวเฮือนฮีนแล้วเนาะน้องอ้อมก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยมาฮอดเฮือนแล้วแล้วก็มีสายโทรเข้ามาเนาะว่ามีผู้ใหญ่ มีเครื่องพัสดุมาฮอดแล้วว่าไปหาออเดอร์อยู่มีไซเนาะก็เอามาเอาเครื่องไฟเด้ฝากมาให้เนาะน้องอ้อมก็คือว่าบ่ได้สั่งเครื่องเนาะแต่ว่า ฝากมาแต่ฝั่งไทยเนาะก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเครื่องมาให้เนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพิ่นฝากมาสองแก๊สผู้พ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพิ่นฝากมาให้น้องอีกน้องอ้อมอีกแล้วเนาะแต่น้องอ้อมก็จะพาพ่อแม่ป้าลุงมาเบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่ในแก๊สแต่น้องอ้อมก็จะแกะให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งน้องอ้อมก็ขอขอบบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้น้องอ้อมก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยเนาะก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะแล้วน้องอ้อมก็จะพาพ่อแม่ป้าลุงมาเบิ่งว่าในแก๊สมันมีหยังแหน่เนาะเดี๋ยวก็จะให้เบิ่งแก๊สก่อนอู้รู้สึกว่าหนักแฮงว้า ตัวนี้ อันนี้เป็นไฟโซล่าบ่เนาะน้องอ้อมเห็นนี่นี่เนาะ <laughs> เนี่ยกล่องบักใหญ่นึงเนาะน้องอ้อมมาแต่ อัน น้องอ้อมมาแต่ เที่ยวกันหินแล้วก็ แวะเอาเลยเนาะพ่อแม่ปลูกเอ้ยเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีก แก๊สหนึ่งเนาะใหญ่แห้งแล้วน้องอ้อมปรับกล้องก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ นี่เนาะแก๊สตัวนี้ก็ใหญ่แห้ง ว้าว <laughs> มาเบิ่งว่ามันมีหยังเนาะตัวนี้นะอ่ะ อืมตัวนี้อาจจะเป็นไฟโซล่าเนาะพ่อแม่ปลาลูกเอ้ยเนาะเพิ่นก็ผากมาให้เทื่อนี้ซอง แก๊สบักใหญ่นะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเดี๋ยวน้องออมจะมาแกะให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งเนาะว่ามัน เออมันมีหยังข้างในเนาะเดี๋ยวเอามีดพลาสติกแกะก่อน นี่ <laughs> เดี๋ยวจะแกะแกะตัวตัวนี้ก่อนนะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย อย่า คุณแม่ก็ยังบ่ได้มาอยู่เนาะน้องอ้อมมาฮอดก่อน คุณแม่ยังแวะอยู่ในบ้านเขายังยังแวะเฮือนน้องตองเนาะ โอ้ โอ้ อันนี้เป็น ถ่านไฟโซล่า เออ เป็น นี่ อันนี้เป็น อันนี้เนาะ เอาไว้ก่อน เป็นอุปกรณ์ของไฟโซล่าเนาะ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งกันเลยอันยังเด้ อุ้ย เปิดมาอัน อันแรก <laughs> อุ้ยอ้า โอ้แผ่นโอ้โอ้ นี่ขนมอันนี้ นี่เป็นขนมเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ก่อน โอ้ อันนี้เป็นหยังข้างใน นี่เป็นเสื้อผ้าพ่อแม่ป้าลุง เดี๋ยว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 น้องอ้อมจะมาแกะลายลางให้พ่อแม่ป้าลุงเบิ่งเนาะมาเบิ่งข้างในกันก่อน ว้า อันนี้ก็เป็นรองเท้าเนาะเพิ่นก็แบบ อันนี้เป็นนี่ขนมส่วนลายแก๊สตัวนี้เนาะอู้ อุ้ยรองเท้าสวยมากเลย <laughs> เออเดี๋ยวน้องอ้อมก็ วัดแรกว่าจะซื้อให้น้องอ้ำแล้วเนาะมาไปบุญเมื่อวานนี่อู้ อันนี้เป็น กระบวยอู้งามแท้กระบวยก็ <laughs> แล้วเนาะแล้วจะเก็บไว้จะเปียก่อน เดี๋ยวแกะแกงกล่องนี้แล้วเราก็จะ แกะกล่องนี้ให้เกาะกล่องนี้ให้เบิ่งเนาะ โอ้อันนี้เป็นฐานโซล่าเอาไว้ก่อนเนาะ อู้ อันนี้เป็น อันแนวด่างไผ่เนาะ ส่วนหลายมีแต่ขนมโอ้ย อ่าโอ้ โอวัลตินจำสิกินมาดิ <laughs> น้องกะ เพิ่นฝากมาหาหลายเถื่อแล้วเนาะโอ้อันนี้เป็น อัน มันจะเป็น ทรงใส่กับน้ำเนาะมันมันจะบ่เป็นโอวัลตินเนาะมันเป็นข้าว ข้าวแบบมีแป้งอะนะพ่อแม่ปลาลูกเอ้ยน้องอ้อมกะ เคยกินหลายเถื่อแล้วแต่บ่ฮู้ว่ามันเป็นคือเป็นแบบใดเนาะก็ฮู้แต่ว่ามัน ชงใส่น้ำร้อนกินแต่บ่ฮู้ชื่อของมันเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นโอวัลติน สองห่อเออสองศพเนาะ อู้เบิ่งเบิ่งเบิ่งว้า โอ้โอ้ อ้าวพ่อแม่ปลาลูก เปิดฝากมาให้น้องออมหลายหลายเนาะ โอ้นี่เนาะอู้ แล้วก็จะมาให้เบิ่งอีก ขนมปลา <laughs> ขนมลายแห้งพ่อแม่ปลาลูกเอ้ยเพิ่นก็ฝากมาให้น้องออมหลายเถื่อแล้วเนาะผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยแล้วจะให้เบิ่ง นี่ <laughs> กินแบบอืมบ่หวั่นบ่ไหวเลยเบิ่ง เฮ้ยพ่อลูก อุ้ย <laughs> ชิ้น อุ้ย งามอ่ะ ดีเลย อุ้ยตัดข้างในแล้วอู้ อ้าชิ้นงามแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะเบิดแล้วเนาะกล่องนี้เดี๋ยวน้องอมจะแกะกล่องนี้ให้พ่อแม่ปลาลุงเบิ่งกันบัดนี้เนาะ นี่ก็เป็นสินค้าสองพื้นเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ก่อนเนาะอืมแล้วก็จะมี ว้า <laughs> ให้น้องอ้อมสั่งเครื่องแบบ คู่มือเลยสาวว่าจักกับบ่เบิดสิใส่เป็นเดือนพุ่นแหละนี่นะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาแกะเบิ่งกล่องนี้กันบัดนี้ อ่ะเก็บไว้ก่อน <coughs> บางทีน้องอ้อมก็จะเอาไปปันเด็กน้อยแถวบ้านนำเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย <sighs> ปันเด็กน้อยในบ้านเนาะปันเขาน้องเสือน้องสร้างนั่นเนาะอืมนี่เป็นรองเท้าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งกล่องนี้กันเนาะ อี ฮ่าฮ่านี่เป็นไวโซล่าพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยเพิ่นก็ฝากมาให้บ่ฮู้ว่าจักอันเนาะเดี๋ยวจะมาแกะเบิ่งกันเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยอ้อมก่อนน้องอ้อมจะฮู้เพิ่นกาวโซล่าแล้วก็มันแตกเลยนี่เนาะบ่ฮู้ว่ามันจะแตกแล้วหรือยังเนาะไฟโซล่าก็ย่านมันแตกเลย เอาไว้ก่อนตรงนี้ อ่ามาแกะเบิ่งกันเลย เอ่อ จะค่อยๆแกะ โอ้ มันบ่แม่นกล่องเดียว <laughs> เนี่ยมันเป็นสามกล่องด้วย สามกล่องด้วยกันอ๋อเพิ่นแพ็ค เพิ่นแพ็คติดกันไว้เนาะโอ้มันเป็นกล่องพาสุล่าเดี๋ยวมาแกะเบิ่งกล่องตัวหวังมันแตกกันเนาะพ่อแม่ปะลุงเอ้ยโอ้ว่ามันจะแตกหรือบ่นี่ แบบคนส่งเขาเห็นบ่ดี <laughs> ก็แบบเผื่อมันจะมาถึงเนาะพ่อแม่ปะลุงมันอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ แต่ว่าในฝั่งลาวไม่เป็นไรหรอกมันไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวมัน ไกลเนาะมันเลยกล่องมันเลยบุ่มเผื่อมาฮอด เดี๋ยวจะมาแกะเบิ่งกันก่อนว่ามัน จะแตกหรือบ่ จะแตกก็ใส่บ่ได้อีกแล้ว เอ๊ะ อืม เอา แล้วก็แกะยังไงเนี่ย โอ้ย แกะฉีกไปเบิดเลย แล้วเราจะใส่ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน ว่าอะไรข้างใน <laughs> เอ๊ะอะไรยัง ว้าวเป็นสไลด์ลี <laughs> เป็นสไลด์จริงๆด้วยโอ้เบิ่ง แพ็คไว้ข้างในได้มากวดจนว่ามันแตกหรือเปล่าโอ้มีบุ้มนิดหน่อย ตรงนี้เนาะมีบุ้มนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอก โอ้ สวยงามมาก เออ เอออันนี้ก็จะเป็นฟาโซล่าคือกันเนาะน้องออมว่ะ เหมือนกันหมดเพิ่นฝากมาตั้งสามอันน้องออมจะใส่จังไดเบิดพ่อแม่ปลาลง เอ้เดี๋ยวจะมาเบิ่งดอกมันเนาะ อ๋อนี่เป็นที่ประกอบของมัน เดี๋ยวจะให้คนมาประกอบให้นะน้องออมประกอบยังบ่ทันเป็นดอก เปิดดูสิ เปิดไม่ได้ อืมเพิ่นก็ว่าไฟสุล่ามาให้น้องอ้อมเนาะพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย หาไฟสุล่ามาตั้งสามอัน น้องอ้อมจะใช้ยังไงหมดล่ะ <laughs> ตามที่กันน้องอ้อมก็ต้องเอาไป นั่นเนาะเอาไปปลาลุงเอ้ย เอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตัวนี้ อ่าเพิ่นฝากมาให้ปลาสุราตั้งสามอันเนาะพ่อแม่ปลาลุงเอ้ยเพิ่นก็ เป็นห่วงย่านภัยบ่มีเนาะน้องอ้อมก็มาอัน ไปเที่ยวเฮินหินกะน้องอ้อมไปเที่ยวเฮินหินเนาะสี่มื้อสี่มื้อ สี่มื้อเนาะแล้วก็น้องอ้อมก็เปิดพัดลมปะไว้เบิดมื้อพ่อแม่ปลาลุงเอ้ย เพราะว่าหม้อแบตน้องอ้อมมันบ่ฮู้มันเป็นหยังเนาะมันขิวแบบอากาศมันร้อนแฮงแล้วมันขิวน้องอ้อมเปิดไฟไว้เบิดมื้อเออเปิดพัดลมไว้เบิดมื้อเบิดเว็น มาไฟบ่พอใช้พ่อแม่ปลาลุงเปิดไฟบ่ได้เลยไฟมันแบบมัน มันบ่พอเนาะไฟมัน แบบมันลดลงแฮงน้องอ้อมกันเลยอ้าวก็เลยต้องได้ปิดพัดลมก่อนเนาะมันขิวแฮงอีหลีพ่อแม่ปลาลุงเดี๋ยวจะมาแกะเบิ่งอันนี้ให้พ่อแม่ปลาลุงเบิ่งก่อนเนาะ เบิ่งเสื้ออ่า เสื้อมันจะมีตัว ไหนบ้างนะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งกัน อืม ว้าว สีขาวสวยมาก โอ้ โอ้พ่อแม่ปลาลุง สีขาวซะด้วยสีขาวตัวน้องอ้อมมักพอดีเลยน้องอ้อมก็มักนุ่งสีขาวเนาะแต่ว่านุ่งสีขาวแล้วก็เปื้อนไว <laughs> แล้วอันนี้เป็นเสื้ออะไร อ๋อ เอาไว้ก่อน นี่สีขาวสองตัวด้วย โอ้ ตัวนี้คือเป็นแบบนี้ <laughs> ได้แล้วเดี๋ยว อู้นี่เป็นอะไร อู้นี่เป็น อ๋อ นี่กางเกงขายาว อู้เบิ่ง <laughs> ป้ายก็ยังไม่ได้แกะเลยแบบยังยังบ่ทันได้ใส่เลยแบบว่าซื้อมาก็ยังบ่ทันได้ใส่เลยก็ฝากมาให้น้องอ้อมเลยเนาะ อืมเป็นกางเกงขายาวไว้น้องอ้อมใส่ไป อันนั้นเนาะบัดนี้เราจะมาเบิ่งรองเท้ากัน เอาแล้วเขาแกะตรงไหน เดี๋ยวแกะดูรองเท้ากัน อู้รองเท้าก็ยังใหม่มาก ว้าว เก็บถุงไว้ก่อน แต่ถุงจะปลิว <laughs> มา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 ลองกันเลย แกะออกก่อนเนาะ เดี๋ยวได้แล้ว เรามาดูกัน ว่ามันจะพอดีตีนน้องอ้อมไหม <laughs> ใส่เลยมาแบบปลาลุง เอ้ยสวย พอดีเลยมาแบบปลาลุงน้องอ้อมว่าจะซื้อเกิบซื้อรองเท้าพอดีเลยเนาะวันน้องอ้อมไปเที่ยวบุญว่าจะซื้อมาแล้วเนาะอู้นี่ก็เป็นเป็นขนมขนมเพิ่นวางมาให้หลายแฮงว่าแม่ปลาลุงอู้ บางทีก็กินบ่เบิดก็ไปปันเด็กน้อยกินนำเนาะอ้อมก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่ฝากมาให้น้องอ้อมก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงหั้นแหละเนาะที่ยังเป็นห่วงน้องอ้อมฝากมาให้น้องอ้อมตลอดเนาะ เมื่อวานมันยังก็ฝากมาให้น้องอ้อมน้องอ้อมก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไปเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมมาฟังคลิปน้องอ้อมก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสาธุเนาะ ถ้าน้องอ้อมมาผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพบกันคลิปหน้าเด้อ